สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot by Chuleekorn นะคะ มาดูซิว่าวันนี้พลังงานของใครจะเข้ามาในคลิปของแม่หมอและบอกเล่าเรื่องราวอะไรนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์รวมถึงจักรวาลที่ดูแลคุณอยู่ในช่วงนี้ ขอเช็คพลังงานของคุณก่อน คุณได้ The Lover แล้วก็ Two of Pentacles The Lover ความรัก Two of Pentacles การวนกลับเข้ามาสู่ความรู้สึกดีๆ คุณได้เห็นอะไรที่ทำให้คุณ Three of Wands คุณได้รู้สึกแล้วก็ได้สัมผัสถึงบางอย่างที่มันยังอยู่ไกลตัวคุณน่ะ แต่คุณรู้สึกดีมากๆ คุณรู้สึกว่ามันเหมือนคุ้นเคย มันเหมือน เป็นอะไรที่น่าสนใจสำหรับคุณ แต่คุณยังหยิบจับมันไม่ได้ ในระยะเวลาใกล้ๆเนี้ย แต่มันเหมือนบางสิ่งบางอย่างอะเริ่มฉายให้คุณรู้สึกแล้ว มันเป็นความรู้สึกอะไรสักอย่าง ของคุณนะ เป็นความรู้สึกชอบ เป็นความรู้สึกพอใจ เป็นความรู้สึกพิเศษกับสิ่งนี้ อุ๊ย มันดูน่าตื่นเต้นนะ แล้วคุณกำลังศึกษา คุณกำลังพัฒนา แล้วคุณก็อยากที่จะ ทำตามในสิ่งที่ความรู้สึกหรือฟีลข้างในของคุณน่ะ มันเรียกร้อง นี่คือพลังงานของคุณ นี่คือพลังงานของคุณนะคะ แล้วเรามาดู ว่า พวกคุณเป็นยังไงกันบ้าง The Star Six of Swords Queen of Wands Two of Wands King of Pentacles Four of Pentacles Four of Cups Queen of Cups พลังงานน่าสนใจมาก Six of Wands แล้วก็ The Sun ว้าว ความท้าทายของคุณคือการที่คุณอยากที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต เดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้ก่อน ที่ผ่านมานะคุณประสบความสำเร็จที่แม่หมอเห็น คุณประสบความสำเร็จ คุณมีชื่อเสียง คุณได้รับการยอมรับ มันเหมือนเส้นทางที่คุณเดินอยู่อ่ะ มันโอเคมากๆเกี่ยวกับงานของคุณ งานของคุณ ถูกนำเสนอผลงานเป็นที่ยอมรับ อยู่ในจุดที่ดีมากๆ อยู่ในจุดที่ ขับเคลื่อนตัวเองไปข้างหน้าได้เป็นอย่างดี ทั้งชื่อเสียงทั้งเรื่องการงาน ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรนะ ก็มีชื่อเสียงอะไรอยู่ แต่ในปัจจุบันเนี้ยแม่หมอเห็นถึง เหมือนว่างานกับชื่อเสียงโอเคแล้ว ในปัจจุบันนี้คุณ มุ่งหน้าสู่การสร้างฐานะ การสร้างความมั่นคง การได้เก็บเงิน คุณจะโฟกัสเรื่องเงินละในตอนนี้ คือที่ผ่านมาเราแสดงศักยภาพไปแล้ว คุณแสดงศักยภาพไปแล้ว คุณได้โชว์ความสามารถไปแล้ว และคุณสนุกกับมันด้วย ในตอนนี้ทีนี้เรามาดูแล้วว่าศักยภาพของคุณสามารถที่จะทำเงินได้มากกว่านี้อีกไหม หรือว่ามันจะสามารถสร้างความมั่นคงในชีวิตให้คุณได้ไหม ตรงนี้คุณพยายามที่จะ วางแผน ในการสร้างความมั่นคงทางด้านฐานะทางการเงิน แล้วก็ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยนะในสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกอะ คุณอาจจะเบื่อนิดนึง มันอาจจะต้องเจอกับความรู้สึกกับคนกับอะไรมากมายเลย แต่ไม่ถึงก็เจออุปสรรคนะ ที่แม่หมอเห็นพลังงานของคุณน่ะ ไม่ถึงก็เจออุปสรรค เพราะว่าพลังงานของคุณเป็นคิงแล้วก็เป็นควีนทั้งนั้นเลย คุณเป็นคนที่เป็นผู้นำแล้ว เป็นคนที่อยู่ในสถานะการเป็นผู้นำทั้ง กล้าตัดสินใจ ไม่ว่าจะด้วยตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือว่าจะด้วยการกล้าที่จะตัดสินใจในการใช้ชีวิตของตัวเองอ่ะ เป็นคิงเป็นควีนของตัวเองแล้วแหละพูดง่ายๆอ่ะ แล้วก็พอถึงจุดจุดหนึ่งที่เราประสบความสำเร็จอ่ะ มีชื่อเสียงแล้วเงินทองก็เหมือนจะเริ่ม ไหลเข้ามาแล้วในตอนนี้ ทีนี้ก็เริ่มวางแผนทางด้านการเงินอะไรให้มากพอ แต่ในอนาคตข้างหน้ามันจะมีการอิ่มตัวเกิดขึ้น ในหน้าที่การงาน แล้วในชีวิตของคุณอ่ะ มันจะมีการอิ่มตัว อะไรที่เข้ามาก็รู้สึกว่ามันเต็มเพดานแล้วสำหรับคุณนะไพ่อยากจะบอกว่ามันยังรู้สึกว่าเต็มเพดานแล้วมันจะไปยังไงต่อล่ะมันประสบความสำเร็จแล้วอะในอนาคตข้างหน้าคุณจะประสบความสำเร็จแล้วอะแล้วสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกอีกเลยว่าคุณ ยังได้รับชัยชนะมากกว่านี้อีกคุณรู้ไหม สิ่งที่คุณเป็นอยู่พลังงานวันนี้ประสบความสำเร็จมากแล้วก็ ความท้าทายของคุณอะคือ The Sun The Sun ก็คือการที่ The Sun ก็คือความมั่งคั่งที่ไม่มีที่สิ้นสุด ความมั่งคั่งที่คุณรู้สึกว่า คุณไม่ต้องไปกังวลกับเรื่องนี้แล้วอ่ะ คุณไม่ต้องไปกังวลกับเรื่องการงานการเงินชื่อเสียงอะไรคุณไม่ต้องกังวลแล้วแต่มันจะหลั่งไหลเข้ามาเองในสิ่งที่มันท้าทายมากกับคุณในตอนนี้แล้วก็คุณจะได้รับชัยชนะ ในอนาคตข้างหน้าหกไม้คือไพ่แห่งชัยชนะผู้คนจะยอมรับ ความเป็นตัวคุณ คุณจะอยู่ใน บัลลังก์แห่ง แห่งไอดอลแห่งเขาเรียกว่า คนต้นแบบ คุณจะเป็นคนต้นแบบให้กับผู้อื่นได้ ขอเพียงแค่มีกำลังใจ Queen of Cups จะต้องมีความสุขให้ได้ อะไรที่มันเบื่อหน่าย อะไรที่มันดูแบบบางทีมัน เหมือนคนลดน้ำหนักอะพอเราลดไปได้ถึงจุดนึงมันจะหยุดอยู่กับที่ มันจะไม่ลดอีกแล้วมันจะอยู่แค่นั้นนั่นแหละความรู้สึกของคุณ คุณประสบความสำเร็จทุกอย่างไปแล้ว มันก็จะเหมือนอยู่กับที่ แล้วทีนี้พออาการอยู่กับที่เนี่ย คุณอยากที่จะขับเคลื่อนไปอีกอะโดยภาวะของนิสัยใจคอของคุณแล้วเนี่ย คุณไม่หยุดอยู่กับที่อยู่แล้วไง มันก็เลยมีอะไรที่จะน่าอึดอัดนิดนึง แต่ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะ คือปัญหามันไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณแล้ว เพราะคุณ เป็นคนที่ดึงดูด ความสำเร็จเข้ามาหาตัวอยู่ตลอดเวลา เหมือนผ่านบททดสอบ เหมือนรู้แล้วอะเหมือนอยู่ในจุดโฟกัสที่มันสูง สูงมากๆแล้วในตอนนี้ ก็ เดี๋ยวแม่หมอจะมาดูว่าไพ่อยากจะบอกความท้าทายตรงนี้ในอนาคตข้างหน้าเนี่ย ประเด็นคือสิ่งที่คุณอยากที่จะได้ความมั่งคั่งแหละ ไม่ต้องมากังวลแล้วแม่หมออยากจะทำก็ทำไม่อยากทำก็สบายๆอะไรอย่างเงี้ย พักบ้างอะไรบ้างก็สบายๆ ในตอนนี้อาจจะยังต้องทำอยู่ ยังต้องเขาเรียกว่ามีความใส่ใจ ในชีวิตประจำวันอยู่ อาจจะยังไม่ได้พักผ่อน เพราะภาวะของผู้นำเนี่ยค่อนข้างพักผ่อนน้อยมาก พักผ่อนยากมาก ถึงแม้จะมีเวลาก็จริงแหละ แต่คุณก็ ทำไม่ได้อะใจของผู้นำอะมักจะหยุดไม่ได้หรอก เรามาดูความท้าทายของคุณกัน ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตที่คุณปรารถนาเนี่ยไพ่อยากที่จะ เพิ่มเติมอะไรนะคะไพ่อยากที่จะเพิ่มเติมอะไร เกี่ยวกับความท้าทายของคุณ เพราะคนส่วนใหญ่ไม่บอกว่าก็ต้องการสิ่งที่มันดีที่สุดในชีวิต สิ่งที่มันมั่นคงที่สุดในชีวิต คุณน่าจะใกล้ความมั่นคงที่สุดในชีวิตแล้ว เหลือเพียงแค่นิดหน่อย แค่อาจจะมีอารมณ์เบื่อๆบ้างอะไรบ้าง ให้ไพ่ช่วยขยายนะคะ ไพ่อยากจะขยาย Seven of Swords พลังงานความลับในใจของพวกคุณค่อนข้างเยอะนะช่วงนี้ แล้วก็ King of Swords Ten of Pentacles 10 เหรียญ The Sun Judgment Judgment ฟ้าเปิด โชคชะตาฟ้าเปิด ว้าว The Wheel of Fortune แม่หมอมองว่า The Sun ของคุณเนี่ยขยายออกมานะ ขยายออกมาเป็นไพ่ที่ดี ทั้งนั้นเลย มันเป็นโชคชะตาแล้วคุณเตรียมรับความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณได้เลย เพราะคุณได้ดึงดูดมาแล้ว คุณได้ดึงดูดโดยที่คุณอาจจะรู้กฎแห่งแรงดึงดูด หรือคุณอาจจะไม่รู้กฎแห่งแรงดึงดูด แต่คุณประพฤติปฏิบัติตนเอง ให้ดึงดูดสิ่งพวกนี้เข้ามาโดยอัตโนมัติอะ ในสิ่งที่แม่หมอเห็นนะ แต่แม่หมอจะ มันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะ ฟ้าจะเปิดสำหรับคุณแล้วเดี๋ยวแม่หมอมาขยาย เจ็ดดาบก่อน มันมีบางอย่างที่อยู่ในใจของคุณอะมันเป็นสิ่งที่คุณบอกใครไม่ได้อะคุณจะต้องคิด จะต้องตัดสินใจคนเดียวในเรื่องนี้ Strength Queen of Wands สิ่งที่คุณคิดอะคุณคิด ที่เก็บไว้อยู่ในใจนะ ที่คุณเก็บไว้อยู่ในใจไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยนะ มันเป็นเรื่องของงาน มันเป็นเรื่องของการที่อยากที่จะต่อสู้ว่า คุณอาจจะรู้สึกสงสัยว่า ทำไมมันถึง เอาง่ายๆนะ เดี๋ยวจะพูดให้เข้าใจง่ายๆเลยนะ ถ้าคุณผ่านอะไรมาเยอะๆแล้วเนี่ย คุณกลัวที่จะผ่านมันอีก คุณแอบคิดว่ามันจะเจออีกไหมนะ สถานการณ์แบบนั้นน่ะ โอ้โห จนอายุขนาดนี้แล้ว แล้วก็เหนื่อยมากแล้ว ในตอนนี้ไม่รู้จะสู้ไหวหรือเปล่า คุณแอบคิดอย่างนั้น ดังนั้นเป็นแค่จุดเล็กๆ เท่านั้นเองในชีวิตของคุณ แล้วก็ไม่มีอะไรที่คุณจะผ่านไม่ได้อีกแล้วอะ มันเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่มันเป็นแค่อารมณ์เท่านั้นเองในความคิดของคุณ มันเป็นแค่ความคิดส่วนเล็กๆ ทำให้สร้างอารมณ์ความเบื่อได้ ว่ามันจะเป็นอีกไหม มันจะอะไรอีก ไม่ต้องไปคิด เพราะถ้าเราไม่ต้องการเราไม่ต้องคิด เราต้องฝึก ตอนนี้มันอาจจะยังทำไม่ได้หรอก คนเราจะเลิกคิดอะไรแบบนั้นน่ะ เพราะว่ามันเป็นโปรแกรมที่สมองสั่งการไว้ว่า กลัว สมองจะกลัวเราเขาเรียกว่าอะไรอะ สมองจะสร้าง เดี๋ยวแม่หมอจะพยายามจะพูดให้เข้าใจง่ายๆนะ มันเป็นศัพท์ที่ สมองของเราอ่ะ มันจะมีกลไกในการเอาตัวรอด แล้วทุกครั้งที่เราอยู่ในจุดที่ดีแล้ว แล้วเราเป็นคนที่ไม่ได้เพิกเฉยต่อสถานการณ์ ไม่ได้ ไว้ใจสถานการณ์อย่างเงี้ย เราสมองของเรามันจะรู้ว่า เราไม่อยากที่จะสูญเสียสิ่งนี้ไป ดังนั้นมันก็เลยมีความคิดที่จะส่งออกมาว่าแล้วถ้าเราเจออีกล่ะ แล้วถ้าคุณเจอสถานการณ์ที่ผ่านมาที่มันแย่ๆอีกล่ะ แบบนี้นะ มันก็เลยมีความคิดตรงนี้หลุดออกมาบ้าง คุณต้องฝึก ถ้าคุณคิด คุณก็ต้องฝึกว่า ไม่เจอหรอก หนึ่งนะ ไม่เจอหรอก แล้วก็ว่าถ้าเจอก็เจอสิ ถ้าเจอก็แค่ผ่านไปอะไรอย่างเงี้ย คือบอกสมอง สั่งสมองไว้ว่าไม่เป็นไร ฉันทำได้ ฉันสู้ได้ คือต้องสั่งไปแบบนั้น ถ้าคิดปุ๊บ คุณต้องสั่งสมองแบบนั้นเด็ดขาด จะต้องเด็ดขาดกับความคิดของคุณให้มากๆ เพราะว่า คุณจะต้องใช้จิตข้างในของคุณที่มีความแข็งแกร่งเนี่ยเป็นตัวสั่งสมอง อย่างเด็ดขาดจริงๆแล้วให้สมองรู้เลยว่าคุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนเด็ดขาดคุณสามารถผ่านทุกบททดสอบในชีวิตได้ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ จะหลั่งไหล เรียกว่าท่วมท้นน่ะเรียกว่าท่วมท้นเลยจริงๆสำหรับคุณนะพลังงานของคุณนี่จะมีแต่ความท่วมท้นมีแต่ความเหลือเฟือมีแต่ความมั่งคั่งอ่ะทุกอย่างโดยที่มูลค่าเนี่ยคุณไม่ต้องนับเลย ทั้งมูลค่าแห่งความสุขมูลค่าแห่งเงินทองมูลค่าแห่งความรักใดๆต่างๆคุณจะได้รับมันเต็มที่ คือมันไม่มี limit สำหรับคุณอ่ะมันไม่มี limit เลย คุณไม่ต้องกังวลคุณไม่ต้องกังวลถึงความสำเร็จในอนาคตคุณไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นเพียงแค่บอกความคิดของคุณ King ราชาถือดาบเนี่ย คุณจะต้องบอกความคิดของคุณว่าคุณสู้ได้คุณเอาชนะได้แล้วสิ่งสำคัญที่สุดคุณจะต้องสั่งความคิดสั่งสมองคุณว่า คุณมีความสุขแล้วคุณมีความสุขแล้วคุณได้รับสิ่งที่คุณต้องการแล้วคุณได้รับความมั่งคั่งแล้ว อะไรที่คุณอยากได้อะ คุณต้องคิดว่าคุณได้รับแล้ว เพราะว่ามันเป็นกลไกนะมันเป็นกลไกที่ สร้างความสบายใจถ้ามันมีความเครียดอยู่อะ กลไกแห่งความมั่งคั่งหรือความสำเร็จของคุณเนี่ยมันจะมาช้ามาก มันจะมาช้ามากๆเพราะเราอยู่ในโลกของมิติที่3นะมันเป็นมิติแห่งเวลา มันเป็นมิติแห่งเวลาอะไรที่คุณคิดมันเกิดขึ้นแล้วแต่มันมีมิติแห่งเวลาเกิดขึ้นเลยเป็น รอเวลาที่เหมาะสม หวังว่าคุณจะเข้าใจคำพูดของแม่หมอนะดังนั้นในสิ่งที่เราคิดปัจจุบันเนี้ยเราคิดอะไรถึงแม้ในใจแบบอย่าบางคนนะไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยคุณไม่ได้นะคุณคิดแล้วไม่ได้ก็แสดงว่ามันจะเป็นอย่างที่คุณคิดว่าไม่ได้หรอกมันก็คือไม่ได้ไปตลอดคุณสังเกตไหมเวลาคุณพูดอะไรออกมาเวลาคุณคิดหรือเวลาคุณคอมเมนต์ออกมาว่าไม่ได้ไม่ได้คุณไม่ประสบความสำเร็จเนี่ย คุณไม่นั่นคุณไม่นี่อะไรอย่างเงี้ยคุณจะเป็นอย่างที่คุณพูด แต่ถ้าคุณบอกว่า ฉันจะมีความมั่งคั่ง แล้วแม่หมอขอนอกเรื่องนิดนึงสำหรับคนที่แม่หมอจะพูดถึงความมั่งคั่งความร่ำรวย เพราะบางคนบอกว่าไม่คิดแล้วเรื่องเงินเป็นเรื่องที่เลวร้ายอะไรแบบนี้นะแต่แม่หมอว่าทุกคนในจิตใต้สำนึกอ่ะเราต้องการสิ่งที่จะ มาหล่อเลี้ยงเพราะโลกนี้โลกใบนี้ยังต้องขับเคลื่อนด้วยเงินใช่ไหมแต่เราไม่ได้ไปหิวลาภยศสักการะเราไม่ได้ไปหิวเงินทองจนมันเหมือนการโลภเราไม่ได้ไปหิวแบบนั้นคนที่เข้ามาชมคลิปแม่หมอคือต้องการความสบายใจต้องการสิ่งที่ มันมีรากฐานให้เกิดความสบายใจแล้วคุณจะทำได้คุณจะทำอะไรในอนาคตข้างหน้าคือทำตามหัวใจของตัวเองได้สะดวกขึ้นอย่างนี้และแม่หมอจะพูดถึงความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์เนี่ยแม่หมอจะไม่ได้พูดถึงตัวเงินแม่หมอจะไม่พูดถึงความรวยความจนใดๆทั้งสิ้นแม่หมอจะพูดถึงความสบายใจความมั่งคั่งความเหลือเฟือที่ เพื่อนๆหลายๆคนน่ะก็เข้าใจนะสิ่งที่แม่หมอพูดอ่ะแต่แม่หมอจะพูดอะไรแบบนี้ปุ๊บจะมีบางคนที่ไม่เข้าใจว่าต้องละทิ้งทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราไปบวชหรืออะไรอย่างเงี้ยโอเคเราละทิ้งทุกอย่างได้แต่เราถ้ายังต้องใช้ชีวิตประจำวันเราก็ยังจะต้องใช้ทรัพย์ใช้อะไรอย่างนี้อยู่ทุกวันนี้แม่หมอก็ยังต้องทำงานเพื่อไม่ให้เป็นภาระของครอบครัวเพื่อไม่ให้เป็นภาระของใครอ่ะถ้าตราบใดที่เราเป็นภาระของคนอื่นอ่ะมันจะมีทุกข์แล้วเราก็จะไม่ได้แสดงศักยภาพของตัวเราเองได้เลยเราจึงจะต้อง ทำยังไงก็ได้ให้อยู่ในโลกมิติที่3เนี่ยให้อย่างมีความสุขนะคะเราต้องคิดให้ได้ว่าเราสามารถทำได้เราสามารถมีความมั่งคั่งได้เราอย่าปิดกั้นโอกาสแห่งความมั่งคั่งของเราคุณจะต้องพูดถ้าคุณไม่คอมเมนต์คุณก็พูดอยู่ในใจของคุณทุกวันน่ะถ้าคุณอยากที่จะประกาศกล้าที่จะแสดงออกคุณประกาศเลยคุณเป็นคนที่มั่งคั่ง ที่สุดในชีวิต นี่คุณต้องพูดเลยเพราะว่าเป็นการส่งต่อส่งออกคุณได้รับแล้วแต่เวลายังมาไม่ถึงท่านเองเพียงแค่รอเวลาเพราะว่าคนที่เข้ามาชมคลิปนี้พลังงานของคุณน่ะคุณเตรียมรับมือได้เลย คุณเตรียมรับมือความสุขคุณได้ยิ้มได้แน่นอนคุณได้ยิ้มได้ใต้สำรับ เป็น justice นั่นแหละช่วงเวลาที่เหมาะสมของคุณมันกำลังจะเกิดขึ้น ช่วงเวลาที่ดีที่สุดของคุณกำลังจะเกิดขึ้นแล้วนะคะอย่างที่บอกไปมันเรามิติแห่งเวลาใช่ไหมสำหรับคนที่เข้ามาชมคลิปเนี้ยถึงเวลาแล้ว คุณรอได้เลยถึงเวลาแล้วจริงๆอาจจะมีเสียงรบกวนเล็กน้อยนะคะถ้าได้ยินเสียงเข้าไปก็ขออภัยด้วย เรามาดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณครูบาอาจารย์หรือจักรวาลอยากที่จะแนะนำอะไรเพิ่มเติมกับคุณนะคะ The Hangman การเฝ้ารอคอยนะความอดทนสิ่งที่คุณรอคอยสิ่งที่คุณอดทนนะไม่สูญเปล่า ท่านบอกไม่สูญเปล่าแน่นอนคุณจะได้อะไรเยอะมากๆ Six of Pentacles ได้รับการช่วยเหลือได้รับการเยียวยารักษา พลังงานดีมากๆเลย Knight of Wands Seven of Wands Nine of Wands สิ่งที่ท่านบอกนะท่านอยากจะบอกว่า มี passion กับตัวเองต่อไปในตอนนี้นะคุณจะได้ไปเจอ อะไรใหม่ๆอะไรที่แปลกใหม่คุณอาจจะได้ไปเจอ แม่หมอมองเห็นถึงความมหัศจรรย์ในชีวิตของคุณอะ รูปแบบใหม่ๆผู้คนใหม่ๆแล้วสิ่งนี้แหละเป็นตัวขับเคลื่อนให้คุณได้มีกำลังได้มีพลังในการสู้ต่อมันเป็นความท้าทาย passion เยอะมากๆนะ passion เยอะมากๆเลยที่คุณรอคอยมาตลอดเนี่ย มันจะเกิดผลมันจะเกิดประโยชน์ The Hangman ก็คือการที่อุทิศตน การที่อุทิศตนเพื่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เราต้องการน่ะ แล้วพอถึงเวลาก็จะได้ พอถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วมันจะถึงเวลาแล้ว คุณไม่ต้องรอเนิ่นนานเลยสำหรับคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้รับผล ที่คุณรอคอยที่คุณสะสมมา ทั้งในทุกๆด้านเลย คุณทำสิ่งใดไว้ คุณจะได้สิ่งนั้น ได้แบบที่แม่หมอบอกไปจะไม่พูดซ้ำแล้ว มั่งคั่งจะไม่พูดซ้ำแล้วเพราะคุณได้จริงๆ หลังจากนี้ต่อไป คุณจะได้สร้างตัวตน ได้มี passion ได้มีกำลังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ได้กลับไปเป็นอัศวินถือไม้อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าคุณเป็น king แล้ว queen แล้วเนี่ย อยู่ในจุดที่คือมันเต็มเพดานแล้วอย่างที่แม่หมอบอกไปตอนแรกนะ แล้วคุณจะได้กลับมามี passion อีกครั้ง ได้สร้างความสำเร็จอีกครั้งหนึ่ง ได้ต่อสู้อีกครั้งหนึ่ง ได้มีไฟอีกครั้งหนึ่ง มันคือตัวตนของคุณน่ะ เพราะคุณไม่ชอบที่จะอยู่เฉยๆ คุณชอบความท้าทาย คุณชอบความท้าทาย แล้วคุณก็จะได้ท้าทาย ได้สนุกกับชีวิตแน่นอน คนกองที่ไม่ใช่คนกองสิ คนที่เข้ามาชมคลิปนี้ คุณจะได้ท้าทายในชีวิต แล้วก็สนุกกับชีวิต มีความสุขกับชีวิต ชีวิตไม่สูญเปล่า สำหรับคุณ คุณคิดว่าเกิดมาแล้วเนี่ยแหละ นี่แหละ ใช้ซะ ชีวิตนี่ ชีวิตนี้ อวตารนี้ ร่างนี้ ได้ใช้ในรูปแบบนี้ คุณใช้มันได้เต็มที่ ใช้ได้เกิดประโยชน์ ใช้แบบไม่เสียเปล่าเลย ให้ไพ่แนะนำ3ใบเพิ่มเติมนะคะ จักระหัวใจ ถ้าไพ่แห่งเทวดาเทวทูตหรือไพ่นางฟ้าอะไรขึ้นเนี่ย เท่ากับว่าท่านอยู่ในคลิปนี้แล้ว ท่านอยากสื่อสารกับคุณ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณท่านก็อยากสื่อสารกับคุณด้วยว่า ตอนนี้คุณจะต้องมีหัวใจ มีแรงปรารถนาฟื้นคืนจักระ ที่4นะ จักระหัวใจอีกครั้งหนึ่ง จักระแห่งความรัก จักระแห่งความ คือทุกอย่างอ่ะ จักระหัวใจสีเขียว สีเขียว สีเขียวเป็นสีแห่งความอุดมสมบูรณ์ เป็นสีแห่งความ เย็นสบาย เราสัมผัสได้ถึงความมั่งคั่ง สัมผัสได้ถึง ความอบอุ่น แม่หมอสัมผัสได้ถึงตรงนั้น คุณต้องฟื้นคืน ความอบอุ่นในใจ การมี ความรู้สึกที่ดีๆกับ ตัวเอง หันกลับมารู้สึกดีๆกับตัวเอง หันกลับมามีความรักให้กับคนรอบข้าง มีความรักให้กับธรรมชาติ กับตัวเองเนี่ย คือทุกอย่างเลยอะ ทุกอย่างเลย มันคือพลังงานที่คุณจะต้องฟื้นในตอนนี้ ว้าว คุณเชื่อไหม สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เต็ม สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเต็มมากในวันนี้ แล้วก็ไพ่ที่คุณได้ก็คือเป็นจักระที่3นะ เป็นความปรารถนา เป็นพลังงานของชีวิต คุณจะต้องฟื้นคืนพลังงานของชีวิตอีกครั้งหนึ่ง จักระที่3จักระที่4ก็มา แล้วก็ community ก็คือการได้เจอกัลยาณมิตร การได้เจอผู้คน การได้ทำงานร่วมกันหลายๆคน การได้เจอสังคมที่ดีๆอ่ะ สิ่งที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะอยากที่จะแนะนำก็คือการได้ฟื้นจักระที่4จักระที่3ทำมันให้แข็งแกร่งขึ้นนะคะ ถ้าใครอยากหาความรู้เรื่องจักระเพิ่มเติมก็ไป search ทางอินเทอร์เน็ตได้นะคะ ไปดูว่าจะทำในเรื่องแบบไหนอะไร เพราะมันเป็นเรื่องที่ แม่หมอก็ไม่ค่อยถนัดมากนัก ในเรื่องนี้ก็ไม่อยากที่จะแนะนำอะไรมากนะคะ ก็ในคลิป ในช่องทางต่างๆ มีสอนเยอะมากๆเลย คุณไปกระตุ้นจักระที่3แล้วก็จักระที่4ให้อยู่ในจุดที่ flow ที่สุด ให้อยู่ในจุดที่ดีที่สุด แล้วคุณจะได้สร้างสิ่งดีๆ รอบตัวของคุณ ครอบครัวทุกอย่างเลยที่มันเป็นชุมชนของคุณเนี่ยเป็นสังคมของคุณเนี่ยจะอยู่ ในความ balance ที่สุด แล้วก็เป็นอะไรที่ลงตัวที่สุดในสิ่งที่ท่านอยากจะบอกในตอนนี้นะคะ ก็วันนี้คลิปนี้แม่หมอก็หวังว่าคุณจะชอบคลิปนี้ ยังไงก็ อย่าลืมว่าตัวเองจะต้องเป็นคนที่มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ที่สุด มีความสุขและยอมรับได้อย่างสบายใจ จะต้องไม่มีความกังวลใดๆเลย แล้วคุณจะได้รับมันในเร็วๆนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ